โอเค เริ่ม part สองมาพร้อมกับเสียงดนตรีอัน อันแบบว่าบิ้วอารมณ์สุดๆ โอเคเยี่ยม ขอชุดเกราะเทพๆ เฮ้ย ได้ดาบใหม่ เยี่ยม โอเคเลย เก็บ <laughs> เสียงมันแบบ โอ้ อันนี้ damage เท่าไหร่ damage แปด โอ้ เฮ้ย โอเคนะครับ ดูเลย
Cause Uptown Funk don't give it to you. Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch. Come on.
เพลงนี้รู้จักนะ แต่ว่า
Don't believe me, just watch.
ทำไมมันดำ อ๋อ โอเค ออดิชั่นลันลันแต่ว่าดูเสร็จแล้ว Attack ก็เปิด เอาเอาแล้วเราต้องทำยังไงถึงจะเปิดได้อ่ะ อ้าว อันนี้คืองง มันบอกให้ watch at open โอเค เดี๋ยวลอง watch อีกรอบหนึ่ง เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ โอเค ทีนี้ปิดได้ เปิด โอ้โหโอ้โหโอ้โห สุดยอดเลยเลย โอเค มาต่อนะ จาก part ที่แล้วก็ ตอนนี้สังเกตได้ว่าโรยเละมาถึงจุดจุดนี้ โอเค ต่อไปมันก็จะทำ เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อน้องมันปลดล็อกอันใหม่ไม่รู้ เฮ้ย อันนี้ก็น่าสนใจเช่นกัน มันคือเตาผิง เอาไว้นี่เลย ตรงบ้าน น่า โอเค อ๋อ มัน อ๋อ มันคราฟได้ด้วย เดี๋ยวนะ โอ้ แต่รู้สึกจะไม่คุ้มอ่ะ โอเค ปิดไปก่อน เดี๋ยวเบาเสียงหน่อย เสียงเกมมันแบบดังแจ๊ะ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 มากเลย <laughs> โอเค ต่อไป เฮ้ย เออ หินจะหมดแล้วด้วย ก็ไม่แน่ใจว่ามันใช้ทำอะไรได้นะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะทำกำแพงเพิ่มแล้วกัน อ่า เราสร้างไว้ตรงนี้ โอเค โอ๊ยโอ๊ยตายแล้ว ตายแล้ว ออกไป ออกไป โอ้ย เสียงมันแบบ โอ้ ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย โอ้ ตายแล้ว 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 ไหนต้องลองของ ของ ของดี เฮ้ย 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 แอตแทกก่อนตัวอะไรเนี่ย โอ้โห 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 โอ้ เช้าซะดี นึกว่าจะต้องตายไปแล้ว <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวอัพ อันนี้ อัพเกรด โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะสร้างป้อมปืนเนาะ เพราะฉะนั้นก็ <laughs> โอเค เดี๋ยวเก็บของอีกหน่อย ไม่รู้ว่าเตาเผามันใช้ทำอะไรได้อะ เดี๋ยวมันมีการกระเด้ง นอกหัวได้ด้วยนะ โอเค อืม อันนี้ใช้อย่างละสามสิบห้า เดี๋ยวผมขอทำ อ่า กำแพงเป็นบันไดขึ้นไปก่อน เฮ้ย เออเนาะ ไหนๆก็ไหนๆ ลองของใหม่ได้ด้วย อ่ะ สร้างนี้เลยแล้วกัน แล้วก็สร้างตรงนี้ด้วย แล้วก็ สร้างตรงนี้อีก โอเคเยี่ยม ตรงนี้ก็อัปเกรดเลย โอ้โห มันมากันเป็นแต่ด้านหลังอย่างเดียวเลย เฮ้ย โอ้วันนี้น่าสนใจในลองทำ ของใหม่อ่ะ อ๋อ อันนี้มันอัพดีกว่าอีป้ายเราก็ไม่รู้ โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ยแทนที่จะเก็บของเลยทำอันนี้ <laughs> เลยต้องเสียเลือด อะไรก็ไม่รู้ นะทำกำแพงก่อน โอ้มันระทึกมากอะ เล่นไปเรื่อยๆนี่รู้สึกว่ามันระทึกขึ้นนะ สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว ปึ๊บปึ๊บ โอ้โห อย่างนี้ไม่ต่างอะไรกับโดนขังเลยเนี่ย โอ้ my god ตายแล้ว ทำอะไรไม่ได้เลยอะ หินโผล่มาหน่อย เอ้ย เออ นี่ไงได้แล้ว ไม้ด้วย ไม้ด้วย โอ้นึกว่าจะแย่ ต้องรีบไปเก็บฝั่งนั้น โอ้โห รวยเละ เออ สวยแล้ว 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 กลับมาเร็ว กลับมาเร็ว โอ้โห ตายแล้ว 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 รีบไปรักษาด่วน ตายเรียบร้อย ไม่ นี่เราเพิ่งเล่นถึงวันที่เท่าไหร่เอง ตายแล้วเหรอ โอ้ นี่เราต้องเริ่มใหม่หรือนี่ โอ้ โอ้โห ถามจริง โอ้ my god.